ครับผมวันนี้ผมก็จะมาแจกโปรนะครับผมก็เป็นโปรที่โคตรเฟี้ยวโคตรเท่ทำเสียงด้วย เอาละครับผมวันนี้ผมก็จะแจกโปรนะครับผมก็เป็นโปรเดี๋ยวผมไม่บอกดีกว่าเป็นโปรตัวนั้น แอปเราจะต้องมีแอปแจกไฟล์ก่อนเด้อ เนี่ยเป็นโปรตัวเนี้ยครับ กดมาเดี๋ยวผมลองเล่นให้ดูเลยเดี๋ยวตัดไปตอนอยู่ในแมปเลยแล้วกัน นี่คือรหัสนะครับผมบอกไว้ก่อนเด้อ ตัด โอเคครับผมตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในแมปเขาเรียบร้อยตอนนี้ผมยังไม่ได้เปิดโปรนะครับผมก็จะเปิดโปรตอนตามผมก็ได้นะครับผมแล้วตอนนี้ผมยังไม่ได้สอนโหลดนะแต่พอสอนโหลดเสร็จเดี๋ยวตั้งตามผมก็ได้นะผมตั้งตามเลยนะครับผมก็ ตั้งประมาณนี้นะครับ ตั้งตามก็ได้แล้วผมเดี๋ยวผมนี่ให้นะครับ เริ่มมาจนสุดนะครับก็เปิดสองอย่างนี้ เนี่ย เปิดอันนี้ก่อน โอเคเนี่ย โอเคเดี๋ยวเปิดอันนี้คืออันติสุดเลยเนี่ยอันนี้คืออันติเลยคน ผมขอบอกแม่งโคตรโกงเลยโปรนะ อันนี้ โคตรโกงอันนี้ เอ้ยไม่ใช่อันนี้ดิอันนี้ โทษทุกคนอันนี้ เนี่ยโคตรโกงปะ เอาปืน UMP ครับ
ซึ่งในเรื่องชื่อว่าจินซูโดนรังแกตั้งแต่แรกเลย
ขอบอกนะครับผมว่าปืนนี้โคตร โกงโอเค เปิดเลยนะเปิด โกงมากเลย ก็ตายแล้วผมก็ ไม่เอาเดี๋ยว โอเคมาดูวิธีการโหลดกันนะไฟล์ ผมทิ้งไฟล์ไม่เป็นนะครับทิ้งลิงก์ไม่เป็นทิ้งลิงก์
ว่าเขายังอยู่คาดว่าต้องเจอพี่เขาในภาคสองซะแล้ว
ช่องคนนี้นะครับพี่ตา FF นะครับไอพี่ตาคนหล่อที่สุดนะครับคนนี้นะครับ ทุกคนสามารถพิมพ์ได้แล้ว
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมคลิปนี้พี่ต้าก็จะมาแก้แบนปลดแบนฟรีไฟนะครับผมซึ่งพี่ไม่ได้ปลดแบนด้วยตัวเองนะครับทุกคนนะพี่จะให้น้องพี่ปลดแบนให้นะครับผมเพราะว่าน้องพี่มันรับ
จริงๆสาม ดูให้จบนะครับ ไปดูวิธีการติดตั้งกันเลยนะครับผม วิธีการติดตั้งเราต้องมีแอปแตกไฟล์ก่อนนะครับแอปคือพิมพ์ใน Play Store ว่า Z ก็พอแล้วนะครับผมเนี่ยแอปนี้นะ นี่แอปนี้
ปีนักษัตรปีกุล เขาได้จากเรื่อง Happiness เรื่องนี้คือ
ก็กดเข้าไปเลยครับ
เก็บกันได้เลยนะ
กดมาข้างบนนะครับ กดเข้ามาเลย กดมาตรงนี้
และคำสุดท้ายของเรื่องนี้ในเรื่องเธอคือ
แล้วกดตรงนี้นะครับ
นักเรียนที่ติดเชื้อ
กดดาวน์โหลดนะครับ
ด้วยเหตุนี้จึงเกิด
นะครับ แล้วก็กดตรงนี้นะครับ ไฟล์เราก็กดติดตั้งไปนะครับ กดตรงนี้นะครับ นี่ ตรงนี้นะครับ กดติดตั้งนะครับ กดตัวติดตั้ง พอติดตั้งเสร็จปุ๊บ เรามาดูวิธีการแตก เรามาดูวิธีการลง OBB กันนะครับ OBB กดตรงนี้นะครับ กดเข้าไปตรงนี้นะ อันสีเขียวๆเนี่ย โอเค กดเข้าไป กดแตกไฟล์ไปนะครับ
ด้วยเธอก็สวยและน่ารักมากๆ พวกเราสามารถเข้าไปกดติดตามเธอกันได้เลย
ไฟล์ไป
นี่เลยไอจี
ก็รอ
และนอกจากนี้ยังมีนักแสดงอีกหลายท่านเลยนะคะ ที่มากความสามารถอย่างพ่อนางเอกทีมกู้ภัยหนึ่งนำโซจู
นานหน่อยนะ เดี๋ยวตัดไปเลย ตอนนี้ใกล้เสร็จแล้วนะครับ
ก็เก่งกันทั้งนั้นเลย แอดขอยอมรับเลยว่าเรื่องนี้ทำแอด
เนี่ยครับ พอเสร็จปุ๊บ เราก็กดคัดลอกไฟล์ตัวนี้มานะครับ นี่คัดลอก กดเข้า กดค้างนะครับ กดค้าง แล้วกดคัดตรงนี้นะครับ คัดมา แล้วกดข้างบนตรงเดิมนะครับ แล้วกดอันนี้นะครับ อันนี้นะ สีเขียวๆอ่ะ แล้วก็ Android แล้วก็ OBB นะครับ อย่าไปกด Data นะครับ กด OB กดวางไปนะครับ แต่ผมลงแล้วนะครับ มันจะเป็นอย่างนี้ ผมลงแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ โอเค ผมก็ไม่ลงนะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่